เฮ้ยตุ๊กตาพี่ลืมบอกไป นี่ต้นปีงบแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราจะสั่งซื้อวัสดุพัสดุอะไรอ่ะบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้เลยค่ะพี่พอดีหนูก็ไม่ค่อยถนัดงานด้านสั่งซื้อเหมือนกันงั้นฝากพี่ด้วยแล้วกันนะคะ
อ่า ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่รบกวนเรา list รายการมาแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปจัดการเอง
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ได้ ได้จ้ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
เอานุ่นสวัสดีไปไหนมาเดี๋ยวนั่งก่อนมา
ได้ได้ได้พี่
เออ
พอดีว่าที่บริษัทอะค่ะทำแคตตาล็อกตัวใหม่มาให้พี่ดู
เอาเหรอเออดีดีชอบ
เออเนี่ยมันมีหมดเลยนะพี่ทางวัสดุสำนักงานเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ย
เครื่องใช้เหรอเออ
อืมใช่ พี่แล้วเมียพี่ใกล้คลอดยังอะ
ใกล้แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยพี่ว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็คลอดแล้วตอนนี้พี่ยังหาคาร์ซีทกับรถเข็นไม่ได้เลยเนี่ย
จริงเหรอ เออปีเนี้ยพี่ทำยอดให้หนูได้อะสัก100,000อะเดี๋ยวหนูมี
แสน
gift voucher ให้
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้งั้นก็
แต่เอาจริงพี่ก็เกรงใจว่ะ
พี่ไม่ต้องเกรงใจถือว่าของขวัญให้หลาน
จริงบวกในบิลให้พี่เหมือนเดิมก็ได้นะ
ก็เดี๋ยวหนูให้พี่สองอย่าง
อ่ะ งั้นก็แล้วแต่เราแล้วกัน
เออ ได้ได้แล้วเนี่ยช่วงนี้นะพี่ หนูอะมีห้องพัก
ที่ไหน
พัทยา
โรงแรมเหรอชื่อโรงแรมเหรอ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าถ้าพี่เปิดบิลให้หนูภายใน3 เดือนอะหนูมีให้
3 เดือนเปิดบิลเท่าไหร่รอบเนี้ย
สัก50,000ละกันภายใน3 เดือนนะพี่
50,000 50,000เฮ้ยไม่ใช่ปัญหา
ได้ได้งั้น
เมื่อเช้าพี่ให้น้องเขา list รายการแล้วเขาอยากซื้ออะไรกันบ้าง
ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่จัดการเองที่เหลือ
เอาเหรอเดี๋ยวมาติวกับพี่นะ
เออ ได้ได้
ได้ได้
มาคุยกับพี่นะ
ได้ได้ได้
แล้วเป็นไงช่วงนี้ขายของ
ก็เงียบเงียบอะพี่ เออไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแล้วก็
ก็อย่างว่า ฮัลโหลที่รัก
ค่ะว่าไงคะ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังดูทีวีอยู่ค่ะ
เออพี่จะบอกว่าพี่ได้บัตรของขวัญมาจากร้านที่เราดีลไว้อ่ะ10,000
โอ้ดีเลย
เดี๋ยววันไหนพี่ว่างเดี๋ยวพี่ลาพักผ่อนพาเราไปซื้อของที่ห้างนะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้แล้วเจอกันจ้า
ค่ะ
ตุ๊กตาพี่ต้องการใช้เครื่องปรินเตอร์ด่วนเนาะแล้วก็เครื่องพี่เสียพอดีเลยแล้วก็รีบดำเนินการสั่งซื้อให้พี่เลยนะพี่ต้องการใช้ด่วนแล้วน้องโอ๊ตก็มาลาพักร้อนไปด้วยจ้ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบประสานงานให้นะคะพี่แหม่ม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แหม่ม เอ๊ะพี่โอ๊ตให้เบอร์ไว้อยู่ตรงไหนนะอุ้ยอยู่ตรงนี้ ร้านวัสดุน้องนุ่น สวัสดีค่ะร้านวัสดุน้องนุ่นใช่ไหมคะ ค่ะพี่ทำงานอยู่ที่เดียวกับพี่โอ๊ตอะค่ะพอดีพี่โอ๊ตแนะนำมาให้โทรมาหาน้องนุ่นไม่แน่ใจว่าน้องนุ่นจะสะดวกเข้ามาหาพี่ในวันนี้หรือเปล่าคะพอดีพี่มีเรื่องที่จะต้องการสั่งซื้อวัสดุอะค่ะ ค่ะได้เลยค่ะน้องนุ่นแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตุ๊กตาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณนุ่นเชิญนั่งค่ะ
โอเคค่ะพอดีว่าที่คุยกันไว้เนาะเรื่องเครื่องปริ้นนะก็เป็นรุ่นเดิมแบบเดิมนะคะที่นุ่นทำใบเสนอราคามาให้เรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมค่ะให้10%บวกเพิ่ม10%
ค่ะ ค่ะ ราคานี้มันดูสูงไปนะคะคุณนุ่น
อันนี้ก็คือเป็นบวกให้คุณตุ๊กตาแล้วนะคะ10%
บวก
ใช่ค่ะก็ปกติก็ทำให้พี่โอ๊ตอย่างนี้ค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีว่าที่ตุ๊กตาถามไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะพอดีว่ามาทำแทนพี่โอ๊ตเขาเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ทุกทีนุ่นจะบวกให้10%นะคะแล้วก็เนี่ยเพิ่งให้ gift voucher พี่โอ๊ตรับขวัญหลานไปค่ะ
อี voucher อะไรเหรอคะ
ใช่ ก็ gift voucher เป็น ของขวัญให้กับหลานเหมือนเพิ่งจะคลอดกำลังจะคลอดใช่ไหมคะลูกพี่โอ๊ต
ใช่ค่ะใช่ค่ะภรรยาเขาท้อง
ใช่ค่ะก็เลยให้ gift voucher ไปซื้อของค่ะ
ค่ะโห ค่ะไม่เป็นไรก็ยังไงก็เดี๋ยวให้คุณนุ่นไปดำเนินการต่อได้นะคะก็คือราคาเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์เลเซอร์ก็ตามนี้เลยค่ะ
ได้นะคะราคาตามนี้ก็เดี๋ยวนุ่นจัดส่งของให้สักอาทิตย์หน้าได้ไหมคะหรือว่าต้องการด่วนกว่านั้นคะ
ได้ค่ะ จริงๆจริงๆถ้าด่วนได้กว่านี้ก็ดีนะคะเพราะว่าหัวหน้าเขารีบอะค่ะ
โอเคงั้นศุกร์นี้เลยละกันเดี๋ยวนุ่นรีบจัดการให้ถ้ายังไงคุณตุ๊กตาก็ติดต่อนุ่นนะคะถ้ามีอย่างอื่นได้เหมือนเดิมค่ะ10%
ค่ะ ค่ะคุณนุ่นขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะพี่แหม่ม
จ้าเชิญนั่งจ้ะ
ค่ะพอดีเครื่องปรินเตอร์ที่พี่แหม่มให้หนูดำเนินการนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมได้โอเคเลย
แต่ทีเนี้ยหนูไปสำรวจราคาที่ว่าเนี่ยร้านที่พี่โอ๊ตอะค่ะเขาแนะนำอะคือร้านคุณนุ่นนะคะเขาเสนอราคามา28,500บาทค่ะส่วนอันเนี้ยคือราคาที่สืบทางท้องตลาดแล้วก็เว็บไซต์อะค่ะราคามันจะถูกกว่ากันก็คือประมาณ25,000ค่ะ พี่แหม่มลองพิจารณาดูนะคะ
อืม เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ท้องตลาดอันนี้ของคุณนุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อืมพี่ว่าใบเสนอราคาดูแปลกๆนะ
ใช่ค่ะมันแพงกว่าค่ะ
อืมใช่ งั้นเดี๋ยวพี่ รีบดำเนินการดูตรวจสอบอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะพี่แหม่ม
ดีมากเลย
ค่ะขอบคุณนะคะถ้างั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะจ้ะ สวัสดีค่ะคุณโอ๊ตหรือเปล่าคะ เชิญพบพี่ที่ห้องหน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้ละค่ะ
พี่แหม่มครับสวัสดีครับ
อ๋อนั่งก่อนสิ
ครับ พี่แหม่มมีอะไรเอ่ย
จ้า เออ ไม่รู้โอ๊ตเห็นใบเสนอราคายังเนาะ
ของอะไรครับ
ของเครื่องปริ้นนะคะ
อ่าครับ
เดี๋ยวนะพี่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยพี่ว่า มันใบเสนอราคามันดูแปลกๆมากเลยอะ เพราะว่าเมื่อวานพี่นะได้ไปเดินดูที่ห้าง ดูอันเนี้ยมันราคาสูงเกินปกติมากเลยอะ
เครื่องปริ้นใช่ไหม
แล้วพี่ก็มีใช่แล้วพี่ก็มีคนรายงานมานะว่าโอ๊ตอะ มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้าจริงไหมอะ
คือ
ลองดู
อ๋อ คือผมให้เขาบวกไปหน่อยหนึ่งนะครับพี่ ใช่
โอ๊ตทำอย่างนี้ยังไงอะ
คือผม มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ
โอ๊ตรู้ใช่ไหม ว่ามันมีความผิดอะ
เออ ทราบครับ
แล้ว เนี่ยนะ ทั้งที่รู้แล้วโอ๊ตไปบวกเพิ่มโอ๊ตรู้ไหมว่ามหาวิทยาลัยของเราอะต้องเสียเงินเพิ่มไปเท่าไหร่
คือผมไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้เลยครับ
ถ้าโอ๊ตลองคิดกลับกันสิ ถ้าเกิดว่าส่วนที่โอ๊ตได้อะส่วนลดนั้นอะ เอาไปให้มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยจะได้ ลดเงินงบประมาณตรงนี้ไปเท่าไหร่ลองคิดสิ
ครับผมคือไงผมต้องขอโทษพี่ด้วยครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
พี่เสียใจมากเลยนะเนี่ย
ครับ
การกระทำของเจ้าหน้าที่พัสดุ จึงถือว่าเป็นการทำให้มหาวิทยาลัย เสียประโยชน์ อันเป็นการกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์โดยมิชอบแก่ตน ซึ่งการทุจริตต่อหน้าที่นี้ ตามมติครม.กำหนดให้ไล่ออกสถานเดียว